สวัสดีค่ะ มาดูการทดสอบการใช้งานรถกระเช้าบูมลิฟต์แบบแขนพับกันนะคะ ยี่ห้อ Genie รุ่น Z45/25 ค่ะ ความสูงกระเช้า 14 เมตร ความสูงใช้งาน 16 เมตร พิกัดน้ำหนักยกนะคะ จะอยู่ที่ 227 กิโลกรัมค่ะ คันนี้ทางเราทำสีให้ใหม่ทั้งคันแล้วนะคะ รถสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบการ control จากทางด้านบนกันนะคะ จะเป็นการเดินหน้าและถอยหลังค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นการทดสอบขึ้นและลงค่ะ ยืดบูมท่อนที่ 1 ค่ะ ล้อรถกระเช้าของคันนี้นะคะ ล้อสภาพดีทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ ยืดบูมท่อนที่ 2 แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการยืดบูมค่ะ รถกระเช้าคันนี้นะคะ สายไฮดรอลิกค่ะ ทางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกเส้นเลยนะคะ ซีลกระบอกทางเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทดสอบการคว่ำหงายกระเช้าค่ะ ต่อไปเรามาดูการทดสอบการเดินหน้าและถอยหลังขณะที่ยกบูมอยู่นะคะ กรณีที่มีการยกบูมขึ้นหรือมีการยืดบูม ระบบของรถกระเช้านะคะ จะตัดให้รถกระเช้าเดินช้าลงค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบการสวิงกระเช้าขณะที่มีการยกบูมขึ้นอยู่นะคะกำลังสวิงกระเช้าแล้วนะคะ การสวิงกระเช้าทำงานได้ปกติเลยค่ะ แบตเตอรี่ของคันนี้ค่ะ ทางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด 8 ลูกเลยนะคะ เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยค่ะ ทดสอบการ control กระเช้าลงค่ะ การทดสอบการใช้ฟังก์ชันด้านบนทั้งหมดนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ต่อไปมาดูการทดสอบการสวิงรถกระเช้าค่ะ กรณีที่สวิงรถกระเช้าผิดด้านนะคะ รถกระเช้าที่อยู่ผิดด้านนะคะ จะไม่สามารถเดินหน้าหรือถอยหลังได้ค่ะ กรณีที่จะให้รถเดินหน้าหรือถอยหลังได้นะคะ จะต้องทำการกดปุ่ม confirm ก่อนค่ะนี่ค่ะ ช่างกดปุ่ม confirm แล้วนะคะ รถกระเช้าก็จะสามารถเดินหน้าหรือถอยหลังได้ค่ะ ระบบที่ปลอดภัยก็คือต้องเดินหน้าหรือถอยหลังไม่ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ กรณีที่ผู้ใช้งานเข้าใจผิด หรือรถสวิงอยู่ผิดด้านนะคะในส่วนนี้ค่ะจะเป็นการทดสอบฟังก์ชันด้านล่างนะคะ รถกระเช้าบูมลิฟต์ค่ะ สามารถ control ได้ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ สามารถ control ฟังก์ชันได้ทั้งหมดค่ะ